เร่ง
ตีกันเงียบ ไปเลย
ตอนนี้เป็นโป่งตัง นี่ที่แบบกิน ไม่ที่เคยป่วยตั้งตัว
เรื่องไม่จบมาเตรียมปุ๊บ มันอย่างไร
แล้วจะไม่พ้น
ทอดไข่กันดีกว่า ง่ายง่าย
ชัยชนะล้มลง
มีไฟอยู่
จะก้าวไปปักธงเรือแผ่นดินแม่
น่าจะดี
ไปพอแพ้
ง่ายง่าย
ที่ไทย
ทอดไข่ ไปตกปลามาตั้งกระทะ เปิดแก๊ส
โอ้ไม่ต้องรอ
เตาบ่ม ง่ายง่าย ทอดไข่หนุกหนุก
ไม่ต้องร้องไห้
ไข่ไข่ไข่
โอ้ไม่ต้องร้องไห้
จึ๊บ เปลือกไม่ต้องใส่ไปกินไม่ได้
โอ้
ไข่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  ตอกปั๊บเข้าไป ปั๊บ สองฟองก็เยอะ อ่าต้ม ตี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  ตีไข่ จ๊บ หยิบน้ำมันขึ้นมา เท ใส่กระทะนิดนึง จ๊บ พอ จ้าเก็บแล้ว เก็บไข่
ลองดูความหมายเขาว่า เขาคือพี่น้องรวมโลกโลกที่รับสับสน
สีขาวสักเล็กน้อย ก็เจ๋งละ
ลาย
ใส่ลงไป
บางคนจึงลุกขึ้นสู้เพื่อจับปืนเพื่อเสรีภาพแต่บางคนโชคช่วยน่าละอายไม่เคยเหือ
แล้วก็ตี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  ตกปลา
กินใจที่ทุกข์
เรามาทำไข่เจียวกันง่ายๆตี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 
ที่นั้นย่อมมีผู้ยิ่งใหญ่ คอยส่งแรงใจให้
เสร็จ ปั๊บ หันไปมองกระทะหน่อยนึง ร้อนยังเนาะ สบายร้อนแล้ว ร้อนเร็วมาก
จะก้าวไปปักธง
หยิบไข่มา จื้อ จึ๊บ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 ไหนกระทะเราโอ้ชอบใส่ไข่ใส่ลงไปเลย จ้าจ้า ชุบ โอเค สุดยอด ครับ แก๊สนิดนึง แก๊สแก๊สแก๊ส จ้า ก็ดี อ่ะกำลังสวย จ้า แต่รีบไม่ต้อง จ้า เอ๊ เจ๋ง เอฟ ไปหยิบจานมา เฮ้ เรียบร้อย ปิดแก๊ส เชี่ย อ่ะหนึ่งที โอเค เทใส่จานปั๊บ เรียบร้อย อืมเท่านี้ก็สวยงาม จึ๊บ กินไม่ได้